ลดน้ำหนักนะครับใน หนึ่ง วันควรกินอะไรบ้างนะครับ ใครที่ไม่เคยฟังคลิปหมอหนึ่งเลยนะ ตั้งใจฟังให้ดีเพราะมันง่ายมากๆนะครับ ลด สิบ กิโล หนึ่ง เดือน ห้า กิโล หนึ่ง เดือนเป็นเรื่องธรรมดามากเลย ถ้าเข้าใจเรื่องสารอาหารว่ากินอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิต คิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับอ่ะคราวนี้ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าใน หนึ่ง วันเนี่ยเราควรกินอะไรบ้าง เราก็ต้องรู้ก่อนว่าสารอาหารอะไรบ้างในร่างกายที่ร่างกายกินเข้าไปแล้วมันให้พลังงานถูกไหมสารอาหารที่กินแล้วให้พลังงานจะมีอยู่ทั้งหมด สาม อย่างด้วยกัน หนึ่ง คือกลุ่มที่เป็นโปรตีนนะครับสองคือกลุ่มที่เป็นคาร์โบไฮเดรตบางคนบอกคุณหมอชื่อคุ้นมากเลยค่ะคาร์โบไฮเดรตพวกนี้มันก็คือพวกแป้งและน้ำตาลนะครับและกลุ่มที่สามก็คือพวกกลุ่มที่เป็นไขมัน วันนี้ผมจะเน้นย้ำสามกลุ่มนี้หลักๆโอเคไหมซึ่งถ้าเราจะไปพูดถึงสารอาหารกลุ่มนี้ก็ต้องย้อนกลับมาในสิ่งที่เป็น keyword หลักๆของคนที่ติดตามหมอหนึ่งมานะครับว่าในเรื่องของการลดน้ำหนักเราไม่รู้จักพีระมิดอันนี้ไม่ได้นะครับมันคือพีระมิดความผอมถูกไหมซึ่งพีระมิดความผอมเนี่ยมันคือตัวที่จะทำให้เราเป็น guideline เหมือนเป็นแผนที่ว่าถ้าเราอยากจะผอมเราต้องทำอะไรบ้างซึ่งมีห้าขั้นตอนด้วยกันนะครับทวนเนาะขั้นตอนที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของสารอาหาร หรือมันก็คือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับว่าเออคุณหมอคะกินอะไรแล้วผอมนะครับถัดมา step ที่สองคือเรื่องของการจัด เวลาการกินอ่าหรือที่หลายๆคนเข้าใจว่าคือการทำ ไอ เอฟ นะครับนะและ step ที่สามเราถึงจะไปสร้างระบบพลังงานกันอ่าสร้างระบบพลังงานบางคนบอกฟังแล้วอยากรู้จังเลยค่ะคุณหมอว่ามันคืออะไรต่อนะครับส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟังสาม step สาม step แรกเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับคราวนี้สิ่งที่เราจะโฟกัสกันนะครับก็คือเรื่องนี้ก็คือเรื่องสารอาหารทำไมต้องพูดก่อนเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินสารอาหารผิดสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือร่างกายคุณจะไม่ใช้ไขมันพอไม่ใช้ไขมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเพราะต่อให้คุณไปสร้างระบบเผาผลาญระบบพลังงานของคุณให้ดียังไงเปิดประตูสวิตช์เตาเผาให้เผาไขมันได้เยอะๆให้เผาไขมันได้มากๆแต่ร่างกายไม่ได้โยนไขมันลงไปเผาเลยเพราะคุณไม่เคยสลับระบบพลังงานเลยนะครับระบบพลังงานในร่างกายคนเรามีสองระบบหลักๆหนึ่งคือใช้น้ำตาลกับแป้งสองคือใช้ไขมันจริงๆมันมีโปรตีนด้วยแต่ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนว่าโปรตีนมันเป็นสารอาหารที่ค่อนข้างพิเศษนิดหนึ่งตรงที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเรามีน้ำตาลกับแป้งหรือไขมันโปรตีนจะไม่ถูกเอามาใช้เพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญในการเอาไปสร้างสารต่างๆในร่างกายเช่นน้ำย่อยฮอร์โมนต่างๆเอนไซม์ต่างๆนะครับแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเวลาร่างกายเราทรุดโทรมเจ็บป่วยก็โปรตีนนี่แหละเป็นตัวซ่อมแซมเหมือนที่เราเคยท่องตอนเด็กๆว่าโปรตีนทำหน้าที่ในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเจ้าโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันใครที่เคยคำนวณแคลอรี่มาก่อนเนี่ยจะรู้ว่าหมอหนึ่งไม่ได้คำนวณแคลอรี่เลยหรือใครที่เป็นนักเรียนในกลุ่มลดน้ำหนัก วี ไอ พี หมอหนึ่งจะรู้ว่าผมไม่สอนและก็ไม่แนะนำให้ใครนับแคลอรี่ด้วยเพราะ แคลอรี่ของสารอาหาร สาม ตัวนี้มันไม่เท่ากัน โปรตีน หนึ่ง กรัมเขาบอกว่าให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต หนึ่ง กรัมเขาบอกว่าให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ แต่ไขมันให้พลังงาน เก้า กิโลแคลอรี่ ดังนั้นทฤษฎีที่เกี่ยวกับแคลอรี่แต่ก่อนเขาเลยบอกว่าอย่ากินไขมันเยอะนะ เพราะถ้ากินไขมันเยอะแล้วคุณจะเป็นไงครับ คุณจะอ้วน เพราะแคลอรี่มันสูง แต่ผ่านมา สี่สิบ ปีเนี่ยเรารู้เลยว่าทฤษฎีนี้ไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียว เพราะช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยพอเขายึดตามหลักทฤษฎีที่เกี่ยวกับแคลอรี่เนี่ยสิ่งที่ร้านสะดวกซื้อหรืออุตสาหกรรมอาหารทำคือพยายามจะออกอาหารที่เป็น low fat ออกมา แต่ทุกวันนี้เวลาเราเดินเข้าร้านสะดวกซื้อเราจะรู้เลยว่าอาหาร low fat เนี่ยแทบไม่มีเลย มักจะติดว่า zero sugar หรือน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มากกว่า เพราะอะไร เพราะเทรนด์สุขภาพในช่วง ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะลดน้ำหนักได้ลดความดันเบาหวานต่างๆได้ มันจะต้องเกิดจากการที่คุณใช้น้ำตาลให้น้อยลง หรือกินน้ำตาลเข้าร่างกายให้น้อยลง เห็นภาพไหมนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของสารอาหารเลยสำคัญ เพราะถ้าคุณยังกินน้ำตาลกับแป้งอยู่ ร่างกายจะใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นพลังงานหลัก แล้วไม่ใช้ไขมัน มิหนำซ้ำถ้าน้ำตาลกับแป้งในร่างกายคุณเยอะ มันจะเหลือแล้วก็เอาไปสะสมในรูปไขมันได้ด้วย เพราะร่างกายของคนเราไม่สามารถสะสมน้ำตาลในรูปน้ำตาลได้ เพราะถ้าเราสะสมน้ำตาลอยู่ในเลือดเราเราจะเป็นอะไร เราจะเป็นเบาหวาน แล้วเลือดที่มีน้ำตาลอยู่เยอะๆวิ่งไปที่ไตไตก็เสื่อม วิ่งไปที่ตาตาก็บอด วิ่งไปที่ขาเส้นประสาทเสื่อม เวลาเราไปเตะนู่นเตะนั่นเตะนี่ก็เป็นแผลสุดท้ายก็เลยกลายเป็นเบาหวานตัดขา เพราะอะไร เพราะมันเป็นแผลแล้วไม่หาย เห็นภาพเนาะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของสารอาหารเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยหมอหนึ่งจะพูดอยู่ทั้งหมด สี่ อย่าง ตั้งใจฟังดีๆนะ ง่ายมากๆนะครับ อันที่หนึ่งนะครับนะ คือเรื่องของน้ำตาล คนที่อยากลดน้ำหนักใน หนึ่ง วันต้องกินอะไรบ้างคะคุณหมอ ถ้าจะพูดสิ่งที่กินนะมันกินได้เยอะมาก เอาสิ่งที่ไม่ควรกินก่อนดีกว่า สิ่งที่ไม่ควรกินอันที่หนึ่งเลยนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่าน้ำตาล หลายคนฟังแล้วก็ฟังซ้ำนะ จะได้เข้าใจเนาะ แล้วก็ได้กำลังใจไปด้วย หลายคนเนี่ยฟังคลิปหมอหนึ่งบางทีฟังคลิปเดิมนะ แล้วก็ฟังซ้ำทุกวันวันละสิบรอบเลยนะ เพราะหมอหนึ่งลงคลิปสัปดาห์ละประมาณสามคลิปถูกไหมนะครับ เดี๋ยวในอนาคตพอมีทีมงานมากขึ้นก็จะลงมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใครที่อยากให้หมอหนึ่งลงคลิปเยอะๆก็ช่วยในการชมคลิปแบบเนี้ยนะครับ กลับไปดูคลิปย้อนหลังถ้าชอบคลิปเนาะ พอ YouTube เกิดการนำส่งคลิปแบบนี้เนี่ย หมอหนึ่งก็จะให้ทีมงานเนี่ยตัดคลิปเพิ่มให้ดีไหมนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราอยากจะลดน้ำหนักในหนึ่งวันอ่ะสิ่งที่ไม่ควรกินแน่ๆคือน้ำตาล เพราะอะไร เพราะว่าน้ำตาลคือตัวที่กินเข้าไปแล้วร่างกายจะไปสะสมเป็นไขมันนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ากินน้ำตาลไม่ได้เลยนะ ต้องแยกแบบนี้ก่อน น้ำตาลที่อยู่ในเครื่องดื่ม อันเนี้ย ไม่ควรกิน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันดูดซึมเร็วมาก น้ำตาลในเครื่องดื่มเช่นอะไรบ้าง หลายคนไม่ค่อยรู้อ่ะนะ อันที่หนึ่งพวกน้ำหวาน อันนี้มันตรงตัวอยู่แล้วเนาะสองน้ำอัดลม สามน้ำผลไม้ บางคนบอกคุณหมอคะน้ำผลไม้ดีกับสุขภาพไม่ใช่เหรอคะ ถ้าเป็นผลไม้ที่เป็นผลไม้เป็นลูกๆ อันนั้นดี แต่ถ้าเอามาปั่นหรือเอามาคั้นให้เหลือแต่น้ำไม่ดี เพราะผลไม้จริงๆตามธรรมชาติเนี่ยมันมีใยอาหารอยู่ด้วย แต่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใยอาหารถูกเอาออกไปแล้วเหลือแต่น้ำตาลที่อยู่ในผลไม้ อันนั้นจะเป็นน้ำตาลที่ไม่ดี เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้ใยอาหารเวลาเรากินผลไม้เป็นลูกๆเนี่ยใยอาหารมันช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลของร่างกายเรา แต่น้ำผลไม้ปั่นน้ำผลไม้คั้นมันไม่มีใยอาหารแล้ว เพราะฉะนั้นน้ำตาลจะถูกดูดซึมเร็วมาก เพราะนั้นน้ำผลไม้ไม่โอเค นมเอยนมที่เป็นนมเปรี้ยวเนี่ยชื่อมันนมเปรี้ยวแต่จริงๆมันหวานพวกนี้ก็ไม่โอเค เครื่องดื่มต่างๆที่ผสมน้ำผึ้งน้ำผึ้งทำให้ไขมันพอกตับบางคนไม่เคยรู้มาก่อนด้วยเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องดื่มพวกนี้หรือแอลกอฮอล์เนี่ยพวกนี้นะครับเป็นไปได้ควรเลี่ยงไปก่อน กาแฟหรือชาต่างๆที่เป็นแบบสำเร็จรูปต้องระวังมากๆโดยเฉพาะกาแฟ three in one เพราะเขาใส่น้ำตาลกับครีมเทียมมา เพราะฉะนั้นเครื่องดื่มถ้าเป็นไปได้นะครับให้เปลี่ยนไปเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลเช่นอะไรบ้าง น้ำเปล่า มีอะไรอีกชาไม่มีน้ำตาลมีอะไรอีก กาแฟดำแบบนี้ดีที่สุดเลยโอเคไหมอันนี้คือในเรื่องของน้ำตาลส่วนในเรื่องของอาหารล่ะอาหารคุณหมอคะ อาหารเขาใส่น้ำตาลมาพี่จะทำยังไงดีคะส่วนใหญ่แล้วนะครับอาหารเนี่ยน้ำตาลหรือพวกชูรสเนี่ยมันมักจะละลายอยู่ในส่วนที่เป็นน้ำเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราไปกินอาหารไอ้พวกที่เป็นส่วนน้ำน้ำหรือเป็นซุปหรือเป็นน้ำแกงเนี่ยตัดทิ้งพยายามอย่าไปซดเพราะน้ำตาลละลายอยู่ในนั้นหรือส่วนที่เป็นน้ำน้ำแฉะๆนะครับนะพยายามอย่าไปซด เช่นอะไรบ้างยกตัวอย่างง่ายๆเลยส้มตำ หลายคนชอบเอาข้าวเหนียวจิ้มจิ้มจิ้มโอ้โหในนั้นน้ำตาลปี๊บน้ำปลาชูรสละลายอยู่เต็มไปหมดกินปั๊บหน้าบวมๆตื่นมาวันรุ่งขึ้นรู้สึกท้องอืดๆเพราะอะไรเพราะน้ำตาลมันเยอะเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเขาใส่มาแล้วปรุงมาแล้วมีน้ำตาลในนั้นเป็นอะไรไหมไม่เป็นแต่แค่เลี่ยงส่วนที่เป็นน้ำน้ำไปนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือคุณหมอคะแล้วถ้าเปลี่ยนจากน้ำตาลไปเป็นสารให้ความหวานได้ไหมอ่าสารให้ความหวาน จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้สตริกขนาดว่าห้ามกินนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงโดยเฉพาะคนที่อ้วนลงพุงและน้ำตาลในเลือดเริ่มสูงความดันเริ่มสูงแล้วอ่ะแสดงว่าร่างกายของคุณเนี่ยไม่เหมาะกับการที่จะกินรสหวานเลยแม้จะเป็นความหวานจากสารให้ความหวานก็ตามเพราะมันทำให้ร่างกายของคุณจัดการกับน้ำตาลจริงๆได้ยากและจะเกิดความหิวน้ำตาลแกว่งไปแกว่งมาเพราะลิ้นของคุณมันรับรสหวานแต่มันแยกไม่ออกว่าเป็นหวานจริงหรือหวานไม่จริง โอเคเปล่านะครับอันนี้คือเรื่องของน้ำตาล เอาอันเนี้ยเอาแค่อันนี้ก่อนเนี่ยปรับน้ำตาลได้นะเจ็ดวันนะแค่เจ็ดวันนะคุณออกกำลังกาย สิบถึงสิบห้า นาทีงูงูปลาปลาแบบไม่มีความรู้เลยน้ำหนักลดเลยใครที่ดูคลิปอื่นๆมาก็จะรู้ว่าหมอหนึ่งเอาตัวอย่างนักเรียนในกลุ่ม วี ไอ พี มาให้ดูว่าเฮ้ยเจ็ดวันลดได้จริงเหรอจริงครับ ปรับข้อนี้ก่อนเลยสามวันแรกคุณจะรู้สึกว่าท้องคุณสบายขึ้นใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นสุดท้ายเป็นไงมีกำลังใจทำต่อ โอเคไหมนะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งส่วนอันที่สองอะไรที่มันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้คุณก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจมันด้วยซึ่งมันคือสิ่งที่เราเรียกว่าแป้งหรือ คาร์บหรือสิ่งที่เราเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรต จริงๆเนี่ยถ้าเรามีเวลานะอยากให้ไปเรียนในกลุ่มเรียน วี ไอ พี นะในนั้นเนี่ยหมอหนึ่งจะมีแยกไว้ให้แต่ละชนิดเลยว่าแต่ละอันนับยังไงแต่มันใช้เวลาเรียนเยอะนะครับนะใครที่อยากเรียนรู้ลึกๆจริงๆก็ค่อยเข้ากลุ่มไปเรียนแต่สำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นลดน้ำหนักแล้วอยากได้เทคนิคดีๆเอาไปปรับใช้นะครับบอกเลยว่าจริงๆแล้วแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันจะแยกออกเป็นสามอย่างคือหนึ่งน้ำตาลสองแป้งสามใยอาหารนะเพราะฉะนั้น น้ำตาลเราพูดไปแล้วเราจะพูดถึงเรื่องกลุ่มของแป้งกับกลุ่มของใยอาหารกันอ่ากลุ่มของแป้งกับกลุ่มของใยอาหาร ใยอาหารนี่มันตรงตัวอะไรบ้างที่ให้ใยอาหารโอ้จริงๆแป้งทุกชนิดมีใยอาหารหมดเลยนะยกเว้นแป้งที่เป็นแป้งอุตสาหกรรมนะครับแป้งอุตสาหกรรมคืออะไรคือแป้งที่ผ่านกระบวนการมาเช่นยกตัวอย่างข้าวข้าวปกติมันจะมีใยอาหารนะครับนะเช่นข้าวกล้องมีใยอาหารขนมปังโฮลวีตมีใยอาหารแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปขัดเอาเปลือกมันออกเอาธัญพืชออกแล้วกลายเป็นสีขาวๆอันนั้นใยอาหารจะหายไปถามว่าใยอาหารสำคัญกับการลดน้ำหนักยังไงนะครับใยอาหารจะช่วยทำให้คุณอิ่ม ใยอาหารจะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าคุณอยากลดน้ำหนักแล้วคุณอยากให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมน้ำตาลน้อยๆคุณต้องมีใยอาหาร เพราะฉะนั้นหมอหนึ่งเลยบอกว่าอย่างน้อยนะหลายคนถามว่าคุณหมอคะในหนึ่งวันกินอะไรได้บ้างนะคุณควรจะต้องมีผักในแต่ละมื้อสักนิดหนึ่งก็ยังดีแล้วกินผักเข้าไปก่อน อ่าพอกินผักเข้าไปก่อนคุณจะดูดซึมน้ำตาลได้น้อยลงลองดูนะลองดูลำดับการกินอาหารก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะครับคราวนี้ในกลุ่มของแป้งล่ะในกลุ่มของแป้งแป้งในที่นี้บางคนจะเข้าใจว่ามันคือแป้งทำอาหารจริงๆมันไม่ใช่แป้งในที่นี้ได้แก่พวกอะไรบ้างข้าว เส้นนะขนมปังขนมปังมีอะไรอีกมีพวกผักหัวด้วยนะผักหัวมีอะไรอีกมีผลไม้พวกเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าเป็นแป้งหมดเลยนะครับเพราะนั้นถามว่าหมายความว่าพวกนี้สามารถย่อยและเป็นน้ำตาลและให้ร่างกายดูดซึมเข้าไปได้ไหมถูกต้องนะครับถามว่าเราอ้วนจากพวกนี้ใช่ไหมถูกต้องแต่ไม่ได้หมายความว่าห้ามกินนะเพราะนั้นบางคนเข้าใจผิดว่าคุณหมอคะน้ำตาลกินแล้วอ้วนไม่กินเลยค่ะแป้งกินแล้วอ้วนไม่กินเลยค่ะไม่ใช่แต่ให้ลดปริมาณมันลงก่อน ลดยังไงดีคะคุณหมออ่ะยกตัวอย่างง่ายๆบางคนเคยกินข้าวมื้อละสองทัพพีหรือหนึ่งทัพพีได้ไหมถูกไหมเพราะฉะนั้นถามว่าลดน้ำหนักในหนึ่งวันกินอะไรได้บ้างกินข้าวได้ไหมกินได้แต่ที่ควรเลี่ยงไปเลยคือน้ำตาลแต่ข้าวกินได้แต่ลดปริมาณข้าวลงเพราะฉะนั้นถามว่ามันเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตเราเยอะหรือเปล่าไม่เยอะเลยครับใครที่เคยกินข้าวกะเพราหมูสับก็ยังกินกะเพราหมูสับได้เหมือนเดิมแต่ให้เราลดปริมาณข้าวลงใครยังกินก๋วยเตี๋ยวก็ยังกินก๋วยเตี๋ยวได้เหมือนเดิมแต่ให้ลดปริมาณเส้นลงและไงไม่ซดน้ำซุปเห็นภาพปะค่อยๆเก็บความรู้ไปเรื่อยๆทีละนิดนะใครที่เคยกินขนมปังซื้อขนมปังมาแล้วก็เอาเข้าเตารีบเช้าๆรีบเข้าร้านสะดวกซื้อกินขนมปังเสร็จปั๊บขนมปังหุ้ยมันประกบสองแผ่นแยกออกได้ไหมกินไส้และกินแค่แผ่นเดียวอีกครึ่งหนึ่งไม่กินเห็นภาพไหม นะครับผักหัวบางคนไม่รู้จักผักหัวเนี่ยได้แก่ข้าวโพดเผือกมันฟักทองพวกนี้ถามว่าเป็นแป้งแล้วดีไหมจริงๆมันดีนะแต่กินมากเกินไปก็ไม่ดีเพราะอะไรเพราะมันก็ยังเป็นแป้งอยู่นะครับมันจะมีการลดน้ำหนักบางแบบที่เขาจะกินผักหัวกินเยอะๆกินจนอิ่มเลยแต่พวกนั้นจะเป็นกลุ่มที่เขาไม่กินไขมันเลยแต่เรายังอยากใช้ชีวิตปกติเพราะหมอหนึ่งบอกว่ามีคนถามว่าลดน้ำหนักในหนึ่งวันกินอะไรได้บ้างคะเทคนิคที่หมอหนึ่งใช้จะเป็นเทคนิคที่ไม่ต้องหยุดข้าวยังกินแป้งได้ในปริมาณที่เหมาะสมไม่ต้องอดของมันของทอดเพราะผมเป็นคนชอบกินชาบูปิ้งย่างผมก็ยังอยากได้เทคนิคที่ยังกินพวกนี้ได้ปกติเพราะฉะนั้นการที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังอยากกินของที่มันมีน้ำมันอยู่บ้างเราจำเป็นจะต้องจำกัดปริมาณแป้งให้ดีโอเคไหมนะครับเนาะเพราะนั้นผักหัวก็กินได้แต่ในปริมาณที่เหมาะสมผลไม้ก็เหมือนกันแต่ไม่กินน้ำผลไม้เนาะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้บอกไปแล้วนะให้ลดปริมาณลงโดยเฉพาะผลไม้นะตัวดีเลยเนี่ยช่วงนี้หน้าร้อนด้วยนะผลไม้หวานๆเยอะมากสุกๆเยอะมากนะครับผลไม้เนี่ยยิ่งสุกยิ่งอ้วนง่ายเพราะอะไรผลไม้สุกเนี่ยมันคือการที่ไอ้ส่วนที่มันเป็นแป้งดิบๆอ่ะมันเปลี่ยนรูปและกลายเป็นน้ำตาลแล้วกินเข้าไปดูดซึมได้ทันทีเนาะเพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้เทคนิคในการลดปริมาณก็ได้เช่นเคยกินมะม่วงสุกสองลูกเหลือหนึ่งลูกได้ไหม มาเคยกินฝรั่งสองลูกเหลือหนึ่งลูกได้ไหมเคยกินกล้วยหนึ่งลูกเหลือครึ่งลูกได้ไหมและไอ้พวกแป้งทั้งหมดที่คุณเห็นอยู่เนี่ยอย่าไปกินซ้ำซ้อนเด็ดขาดเลยนะเพราะนั้นถามว่าในหนึ่งวันอยากลดน้ำหนักกินอะไรได้บ้างกินได้หมดในหนึ่งมื้อกินข้าวก็ได้แต่ถ้ามื้อนั้นกินข้าวไปแล้วไม่กินผลไม้ได้ไหมในมื้อกลางวันนะครับเรากินคันเมนูที่เป็นสลัดแล้วมีผักหัวคือมีข้าวโพดฟักทองมื้อนั้นไม่กินข้าวได้ไหมมื้อเย็นอยากกินผลไม้นะกินแต่กับข้าวแล้วก็กินผลไม้ไม่กินข้าวได้ไหม มันจะได้ไม่มีแป้งซ้ำซ้อนกันหลายอย่างเห็นภาพเนาะและในแต่ละมื้อพยายามให้มีผักนิดนึงกินผักเข้าไปก่อนเพื่ออะไรเพื่อให้ร่างกายมันชะลอการดูดซึมน้ำตาล ง่ายไหมสรุปที่พูดมาเมนูอาหารทั้งหมดเนี่ยยังเป็นเมนูอาหารที่คุณกินในชีวิตประจำวันเลยนะแต่ต้องเข้าใจวิธีการเลือกนิดนึง คราวนี้หลายคนก็จะถามว่าคุณหมอคะ โหฟังมาแบบนี้แสดงว่ามันก็ไม่อิ่มสิคะสารอาหารที่จะทำให้คุณอิ่มคือสารอาหารที่ชื่อว่าโปรตีนได้แก่อะไรบ้างอ่ามาดูกันนะครับได้แก่ เนื้อสัตว์ถูกไหมโปรตีนได้แก่เนื้อสัตว์มีอะไรอีกนมมีอะไรอีกไข่อันนี้คือโปรตีนที่ได้จากสัตว์แล้วก็มีพวก ถั่วนะครับถั่วธัญพืชถั่วธัญพืช เต้าหู้เต้าหู้ มีอะไรอีกมีพวกเทมเป้เทมเป้ก็เป็นถั่วหมักเนาะอันนี้ก็จะเป็นจากพืชข้างบนเป็นจากสัตว์นะข้างบนเป็นจากสัตว์เนาะโปรตีนจากสัตว์ข้างล่างเป็นโปรตีนจากพืช ถามว่ากินแบบไหนดีกว่ากันคะบางคนบอกว่ากินเนื้อสัตว์แล้วจะเป็นมะเร็งไม่จริงนะครับนะบางคนบอกว่ากินโปรตีนจากพืชอย่างเดียวดีกว่าใครจะไปรู้บางทีกินถั่วเนี่ยอาจจะมียาฆ่าแมลงเยอะก็ได้ถูกไหมเพราะมันเป็นอุตสาหกรรมไม่มีอะไรที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับเพราะฉะนั้นดีที่สุดคือจงกระจายความเสี่ยงเพราะนั้นเทคนิคหมอหนึ่งคืออะไร เนื้อสัตว์ก็กินไข่ก็กินนมก็กินถั่วก็กินเต้าหู้ก็กินกินให้หมดแต่กินให้มัน balance กัน การที่เรากินโปรตีนแล้วโปรตีนจะถูกเอาไปใช้ได้หมด คือคุณต้องเอาไปออกกำลังกาย แต่ไม่ได้ออกออกหนักก็ได้นะ ออกแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันก็ได้ แต่โปรตีนที่คุณกินเข้าไปจะมีประโยชน์ต้องเอาไปออกกำลังกาย และกินควบคู่กับใยอาหารจะทำให้ระบบขับถ่ายคุณดี ไม่เป็นมะเร็งลำไส้ โอเคเปล่าเนาะถามว่าโปรตีนสำคัญไหมสำคัญครับ ใครที่เรียนกับหมอหนึ่งอยู่ไปทวนบทที่สามซะนะเรื่องโปรตีนแล้วก็มีอัปเดตเรื่องโปรตีนมาอยู่ท้ายบทที่สามด้วย ส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม keyword เลย ถ้าอยากเริ่มต้นลดน้ำหนักด้วยตัวเองนะและยังไม่ได้เข้ากลุ่มเรียนเนี่ยให้ใช้คำว่าอิ่ม กินโปรตีนให้อิ่มหมอหนึ่งบอกแล้วว่าการกินลำดับอาหารมันสำคัญมาก กินใยอาหารกินผัก กินโปรตีนเสร็จปั๊บเหลือที่ที่เหลือค่อยกินแป้ง เพราะนั้นนิสัยเราที่เคยกินอาหารในหนึ่งวันกินอะไรได้บ้างครับคุณหมอ เคยกินกะเพราหมูสับ เคยตักข้าวคู่กับหมู ตักหมูเข้าปากก่อนแล้วค่อยตักข้าวทีหลังได้เปล่า มันอาจจะดูฝืนๆนิดนึงนะ แต่มันจะทำให้วิถีชีวิตในการกินข้าวของคุณเปลี่ยนไปแล้วคุณจะผอมลง เพราะอะไรที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตแบบเดิมไงเราเลยไม่ผอม เราก็เลยจำเป็นต้องปรับการใช้ชีวิตบางส่วน กินกับก่อนแล้วค่อยเหลือที่เล็กน้อยให้ข้าวนะครับเนาะนะเพราะนั้นกินกับให้อิ่มนะแล้วออกกำลังกายร่างกายของคุณก็จะถูกสร้างเตาเผาพลังงานดีขึ้นเนี่ยย้อนกลับมาพีระมิดการสร้างระบบพลังงานเนี่ยระบบพลังงานจริงๆเนี่ยมันอ้างอิงตามมวลกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อเกิดจากอะไรกล้ามเนื้อเกิดจากการที่คุณออกกำลังกายบวกกับปริมาณโปรตีนที่เหมาะสม เห็นภาพเนาะนะครับนะเพราะนั้นถามว่าลดน้ำหนักกินอะไรได้บ้าง มันกินได้ทุกอย่างเลยในปริมาณที่เหมาะสม คืออะไรโปรตีนกินให้อิ่ม เหลือที่ไว้ให้แป้งน้อยหน่อย ไม่กินแป้งซ้ำซ้อนนะครับนะแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของไขมันถูกไหมไขมันเนี่ยจริงๆเนี่ยง่ายมาก อย่านับแคลอรี่จากไขมันเด็ดขาดเพราะคุณไม่มีทางนับได้ คุณจะรู้ได้ไงว่าร้านอาหารที่เป็นข้าวไข่เจียวเขาใส่น้ำมันให้คุณเท่าไหร่ ขนาดคนขายเขายังไม่เคยตวงน้ำมันเลยเขาก็เทลงไปเสร็จปั๊บไข่มันก็อมน้ำมันถูกไหมเวลานับแคลอรี่บางคนนับไปเสร็จปั๊บสามวันนะครับบางมื้อก็นับไม่ได้ไม่รู้จะนับยังไงเลิกทำสุดท้ายลดน้ำหนักยากจริงๆไม่ยาก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลดแป้งลงแล้วจำเทคนิคหมอหนึ่งให้ดีๆนะนะครับแล้วคุณอยากกินของมันของทอดให้เป็นโปรตีนทอดจำ keyword นี้ไว้เลยนะให้เป็นโปรตีนทอดกินได้ไม่เอาแป้งทอดเด็ดขาดเพราะบอกไปแล้วระบบพลังงานของคนเรามีสองระบบคือน้ำตาลกับแป้งหรือไขมันแต่อยู่ดีๆเรากินทั้งแป้งเรากินทั้งไขมันเพราะเอาแป้งไปทอดร่างกายงงเลยไม่รู้จะใช้อะไรเห็นภาพเนาะนะครับเพราะฉะนั้นไก่ทอดกินได้แต่ไม่กินไก่ชุบแป้งทอดเพราะฉะนั้นไก่ที่ขายกันตามร้านน่ะขอไม่อนุญาตไม่พูดชื่อยี่ห้อนะมีหลายยี่ห้อมากเขาชุบแป้งหมดเลยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ในช่วงลดน้ำหนักนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นถามว่ากินอะไรได้บ้างกินได้ทุกเมนูเลยแต่เอาเทคนิคแบบนี้ของหมอหนึ่งไปใช้เนาะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นลดน้ำหนักแล้วถ้าติดปัญหาใครที่รู้สึกว่าเอออยากลดได้เร็วขึ้นนะครับนะจริงๆตอนนี้ยังมีเปิดกลุ่มเรียนอยู่ใครที่ถามมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับไปพิมพ์ถามในคอมเมนต์มาเนี่ยนะว่าอยากเข้ากลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งด้วยนะครับเข้าได้ไหมยังเข้าได้นะแล้วหลายคนถามว่าในกลุ่มเรียนสอนอะไรนะครับนี่แหละสอนอันนี้เลยพีระมิดความผอมอันนี้เลยนะครับสารอาหารเมื่อกี้ที่บอกไป น้ำตาลเอ่ยแป้งเอ่ยคุณจะได้เรียนละเอียดว่าน้ำหนักตัวของคุณคุณจะต้องกินอะไรเท่าไหร่โดยที่ไม่ต้องชั่งน้ำหนักอาหาร เวลาคุณเดินไปร้านอาหารตามสั่งคุณจะรู้เลยว่าปริมาณแบบนี้ฉันต้องกินเท่าไหร่ส่วนไหนฉันต้องไม่กินฉันต้องเหลือไว้ เข้าใจป่ะนะแล้วคุณจะเหมือนมีเทคนิคติดตัวไปตลอดชีวิตแต่อาจจะใช้เวลาเรียนนิดนึงเพราะในบทในกลุ่มเนี่ยของหมอหนึ่งมีประมาณยี่สิบกว่าบทบทเรียนหลักยี่สิบเอ็ดบทแต่ที่ต้องเรียนแน่ๆมีสิบสามบทแรกเพราะมันจะครอบคลุมการสร้างสามเนี่ยสามบรรทัดนี้ของคุณคือสารอาหารกินยังไงแต่ละอย่างข้าวเส้นขนมปังผักหัวผลไม้โปรตีนเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้นะครับนะไขมันน้ำมันเลือกยังไง ไอ เอฟ บางคนอยากเริ่มทำ ไอ เอฟ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเนี่ยเริ่มทำ ไอ เอฟ เริ่มยังไงนะครับแบบถูกวิธีเนาะนะแล้วพอทำ step ที่หนึ่งกับสองเป็นนะ step ที่สามการสร้างระบบเผาผลาญหรือการออกกำลังกายเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าสร้างกล้ามเนื้อแบบไหนที่ออกกำลังกาย สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วผอมอันนี้ที่หมอหนึ่งสอนในกลุ่มเพราะว่า ไม่อยากให้หลายคนเอาเวลาไปออกกำลังกายหนักๆเยอะๆการออกกำลังกายเยอะดีแต่เยอะเกินไปไม่ดีนะร่างกายเสื่อมเร็วนะครับเนาะบางคนกินไม่ถึงแล้วออกกำลังกายหนักด้วยจะแก่เร็วอีกต่างหากแล้วก็อีกสอง step ที่ไม่รู้ไม่ได้ก็คือวิธีการแก้น้ำหนักนิ่งนะครับแก้น้ำหนักนิ่ง ปัญหาน้ำหนักนิ่งอันเนี้ยสำคัญมากเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมบางคนแก้ผิดน้ำหนักนิ่งเสร็จปั๊บไปฝืนสุดท้ายร่างกายเนี่ยโยโย่เนาะแล้วก็พอแก้ปัญหาหนักน้ำหนักนิ่งได้แล้วกลับไปลดน้ำหนักต่อแล้วทำยังไงพอแบบถึงจุดที่เราพอใจแล้วอ่ะคุณหมออยากได้สุขภาพดีแล้วเรากลับไปเพิ่มแป้งได้ไหมเพิ่มได้กลับไปกินของหวานได้ไหมได้แต่คุณต้องมีระบบพลังงานที่เหมาะสมเดี๋ยวจะสอนว่าทำยังไงนะครับแล้วก็ ผมไม่อยากให้คุณเนี่ยลดน้ำหนักอย่างเดียวอยากให้สุขภาพดีด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่ตรวจเลือดก็จะมีบทหนึ่งสอนเกี่ยวกับผลเลือดแถมให้เลยโอเคไหมนะครับนะก็คอร์สเรียนเดียวครอบคลุมทุกอย่างที่คุณจำเป็นต้องรู้นะครับหลายคนไม่เคยฟังหมอหนึ่งมาก่อนแบบคอร์สมันต้องแพงแน่เลยใช่ไหมบอกเลยว่าคอร์สนี้จริงๆผมตั้งใจทำขึ้นมาบอกตั้งหลายคลิปเลยนะอยากให้หลายๆคนที่กำลังจะเอาเงินไปซื้อพวกยาหรืออาหารเสริมอย่าเพิ่งซื้อนะเพราะอะไรเพราะคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ผอมหรอกนะดาราหลายๆคนที่เอามาขายกันเนี่ยจริงๆคุณคิดว่าเขากินจริงๆหรอ ถูกไหมบางคนเขาอาจจะกินจริงๆนะแต่หลายคนน่ะคุณก็รู้ว่าดาราเขาจะผอมได้เขาก็ต้องเข้าใจเรื่องสารอาหารและออกกำลังกายนะครับเพราะนั้นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องมีจริงๆมันคือความรู้นั่นแหละซึ่งผมก็เอามารวบรวมให้อยู่ในนี้แล้วนะครับถามว่ามีคนที่ผอมจากคอร์สนี้เยอะไหมนะครับต้องบอกเลยว่าเกิน สองหมื่น คนนะเพราะอะไรก่อนหน้านี้คุณต้องขอบคุณพี่ๆที่เขาเข้ามาเรียนกับหมอหนึ่งก่อนเนาะเนื้อหามันจะถูกปรับให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากประสบการณ์ที่หมอหนึ่งดูแลจากเริ่มแรกในเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วหมอหนึ่งมีนักเรียนอยู่ประมาณหลักพันคนตอนนั้นเนี่ยเราก็จะยังไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างกับนักเรียนแต่ละคนแต่พอเริ่มเป็น สองพัน สามพัน สี่พัน จนเริ่มเป็น สองหมื่น คนผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยคนไข้ สองหมื่น คนที่เขาอยากลดน้ำหนักเขาจะเจอปัญหาอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่เข้าตอนเนี้ยนะถือว่าโชคดีมากๆเพราะมันแทบจะครอบคลุมครบทุกแง่มุมแล้วนะครับนะซึ่งในคอร์สเนี่ยก็จะมี ยี่สิบเอ็ด บทเรียนหลัก ยี่สิบเอ็ด วันถ้าคุณเรียนวันละหนึ่งบทนะคุณใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด วันคุณก็ผอมแล้วนะครับ เนี่ยให้ดูนะเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเข้ากลุ่มไปเนี่ยสิบวันลดแล้วสี่กิโลเอวลดสองนิ้วอีกคนเข้าไปเจ็ดวันลดไป สองจุดสี่ โลอีกคนเข้าไปแปดวันลดไปสามโลมันลดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณหมอลดง่ายถ้าคุณมีความรู้จำประโยคนี้ไว้เลยนะแต่ก่อนที่คุณไม่ผอมไม่ใช่เพราะคุณไม่มีวินัยไม่ใช่เพราะคุณเนี่ยไม่ออกกำลังกายเพราะคุณไม่มีความรู้เรื่องการกินล้วนๆเลยนะครับเนี่ยนะทำไมเขาถึงผอมกันได้แบบนี้ง่ายๆเลยนะดูสินะแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่คนที่แบบออกกำลังกายหนักเลยก็เป็นคนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยแหละลดสิบโลยี่สิบโลเป็นเรื่องง่ายๆนะครับและกลุ่มเรียนนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับใครที่ลองมาหลายวิธีแล้วไม่เห็นผลเนี่ยอยากลดเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยครั้งหนึ่งคุณควรจะได้เรียนคอร์สนี้ควรจะได้อยู่ในกลุ่มเรียนนี้เพราะอะไรเพราะผมแทบจะรวมวิธีการลดน้ำหนักทั่วโลกมาให้คุณแล้วแล้วเอาแต่ข้อดีของแต่ละอันมันมาสังเกตนะใครที่ฟังหมอหนึ่งมาตลอดจะรู้ว่าผมไม่เคยบอกเลยว่าผมลดด้วยวิธีคีโตผมไม่เคยบอกเลยว่าผมใช้วิธี plant-based แต่ถ้าใครเคยศึกษามาดีๆจะรู้ว่าพีระมิดความผอมเมื่อกี้ที่ผมอธิบายให้ฟังเนี่ยมันคือการหยิบข้อดีของคีโตหยิบข้อดีของ plant-based มาโดยที่ทำให้คุณใช้ชีวิตได้ปกติผมถึงมั่นใจว่าไม่มีใครสอนแบบผมแน่นอนนะครับเนาะนะอันนี้คือหลักๆเลยที่ผมอยากให้คุณได้เรียนสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับนะเทคนิคของผมต่างกับที่อื่นยังไงอ่ะกินอิ่มทุกมื้อไม่ต้องออกกำลังกายหนักถามว่าทำไมถึงอิ่มเมื่อคุณเข้าใจเรื่องโปรตีนคุณจะกินอิ่มแล้วไม่ต้องออกกำลังกายหนักนะสารอาหารครบถ้วนเมื่อไหร่ก็ตามที่สารอาหารครบถ้วนคุณจะไม่ตะบะแตกไอการที่คุณไปเห็นอันนั้นก็อยากกินเห็นอันนี้ก็อยากกินมันเกิดจากการที่คุณไม่เข้าใจเรื่องสารอาหารหรือฐานพีระมิดบรรทัดที่หนึ่งนั่นแหละโอเคไหมนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่บอกเนาะในหนึ่งวันกินอะไรได้บ้างคะกินได้ทุกอย่างเลย ถ้าเข้าใจและมีความรู้นะครับเนาะนะแล้วก็ถามหลายคนถามว่าคอร์สนี้เนี่ยเข้าเรียนแล้ว ต้องสมัครซ้ำไหมไม่ต้องนะครับนะผมเป็นหมอผมจะไม่เลี้ยงไข้อยู่แล้วเนาะถ้าใครสามเดือนผอมก็สามเดือนผอมเลยนะหรือบางคนอาจจะน้ำหนักเยอะหน่อยต้องอยู่กันหกเดือนก็หกเดือนไม่เป็นไรนะครับคอร์สนี้เป็นคอร์สตลอดชีพเนาะไม่ต้องกลับมาเข้าคอร์สซ้ำนะครับและอย่างที่บอกสิ่งที่ผมสอนไม่ใช่หลักการลดน้ำหนักแต่มันคือหลักการสอนให้คุณสุขภาพดีเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสุขภาพดีเดี๋ยวไขมันมันจะหายไปเองและสิ่งที่คุณจะได้มากกว่าการลดน้ำหนักคืออะไรสุขภาพดีที่ประเมินค่าไม่ได้เนี่ยนักเรียนผมแต่ละคนนะเขามีโรคประจำตัวนะถ้าคุณไม่มีโรคประจำตัวนะหรือคุณน้ำหนักไม่ได้เยอะมากอายุก็ไม่ได้เยอะอย่าคิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้นะนักเรียนของผมเนี่ยเรียนเสร็จไปสอนคุณพ่อแปดสิบหกปีผอม น้ำหนักมากสุดหนึ่งร้อยหกสิบโลผอม บางคนน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบโลลดไปสามเดือนต่ำร้อยแล้วบางคนมีโรคประจำตัวเบาหวานเนี่ยเบาหวานลดลงความดันลดลงไขมันในเลือดลดลงไขมันพอกตับหายเข่าหายปวดกรดไหลย้อนก็หายเพราะนั้นเอาจริงๆทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของน้ำหนักที่ลดลงอย่างเดียวมันคือเรื่องของสุขภาพที่จริงๆแล้วยิ่งถ้าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวนะดูแลคนอื่นมาเยอะแล้วคุณต้องดูแลร่างกายตัวเองด้วยโอเคไหมนะครับเนาะบางคนบอกระบบเผาผลาญพังค่ะหมอบางคนที่เขาเป็นไทรอยด์เขายังผอมได้เลยทำไมคุณจะผอมไม่ได้นะครับนะคราวนี้ถามว่าค่าสมัครเรียนแพงไหมนะครับแล้วเรียนยังไงนะครับเราจะเรียนกันในกลุ่ม Facebook กลุ่มลับนะครับกลุ่มปิดเนาะซึ่งเรียนจากที่ไหนก็ได้เรียนเมื่อไหร่ก็ได้เพราะหมอหนึ่งลงคลิปวิดีโอการเรียนไว้ให้แล้วในกลุ่มนะครับสมัครแล้วเข้าเรียนได้เลยทันทีนะเริ่มต้นลดน้ำหนักได้เลยพรุ่งนี้ และจะมีแบ่งไว้ให้แล้วว่าในแต่ละวันคุณต้องทำอะไรบ้าง เพราะปัญหาหลักของคนที่ลดน้ำหนักไม่ได้คือ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง เพราะฉะนั้นหมอหนึ่งจะแบ่งไว้ให้แล้วนะครับ และใครที่สมัครตอนนี้ก็จะได้สิทธิ์ในการปรึกษากับหมอหนึ่งยาว หนึ่ง ปีด้วยนะครับ ในท้ายบทแต่ละบทจะมีที่ให้ถามคำถามนะว่าเออคุณหมอคะเรียนแล้วไม่เข้าใจตรงนี้นะคะ หรือเจอปัญหานี้แก้ยังไง ผมจะคอยเข้าไปตอบคำถามให้อยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีแถมเกี่ยวกับบทเรียนที่เกี่ยวกับการดูผลเลือดให้ด้วยนะครับ อยากให้สุขภาพดีด้วยเนาะ ค่าสมัครเรียนนะครับนะจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ใครสมัครทันหลังคลิปนี้นะครับนะเหลือ สามพันเก้าร้อย บาท เมื่อไหร่ก็ตามที่โปรโมชั่นหมดแล้วนะครับนะจะคลิปนี้จะถูกตัดออกจากระบบนะ ส่วนท้ายตรงนี้จะถูกตัดออกจากระบบทันทีนะครับเนาะและย้ำนะว่าเป็นการสมัครเรียนแบบตลอดชีพ พูดง่ายๆคือเรียนไปจนกว่าจะผอมและได้น้ำหนักที่ตัวเองพอใจ ถามว่าแล้วถ้าอ้วนขึ้นล่ะคะ อย่างที่ผมบอกพีระมิดห้าขั้นมีอะไรบ้าง สารอาหาร ปรับเวลาการทาน สร้างระบบเผาผลาญ แก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งเสร็จปั๊บ พอถึงจุดหมายปั๊บ คุณจะรู้ว่าทำยังไงให้มันยั่งยืน เพราะฉะนั้นคุณจะไม่จำเป็นต้องกลับมาลดน้ำหนักอีกแล้ว สมกับคอนเซ็ปต์หมอหนึ่งก็คือลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิต โอเคไหมนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเริ่มต้นทำเพื่อตัวเองแล้วนะครับ อยากเรียนลึกๆ อยากเข้าใจว่าน้ำหนักของเราต้องกินอะไรเท่าไหร่ ก็สามารถโอนค่าสมัครได้นะครับ สามพันเก้าร้อย บาทที่เลขบัญชีนี้นะครับ แล้วก็ส่งสลิปมาที่ ไลน์ at healthy hero นะครับ หลายคนน่ะลังเลมานานแล้วว่าไม่รู้จะเข้ากลุ่มดีไหม ผมบอกเลยนะว่าคุณเสียเงินกับการลดน้ำหนักแบบอื่นมาเยอะแล้วนะครับทำเพื่อตัวเองบ้างนะครับ ในวิธีที่มันถูกต้อง บางคนเนี่ยพยายามจะหายาอาหารเสริมอะไรต่างๆ มากินเนาะแต่สุดท้ายไม่ผอมเพราะอะไร เราไม่ได้ขาดพวกตัวช่วยเลย เราขาดความรู้เฉยๆนะครับเนาะเพราะฉะนั้นผมรวบรวมทุกอย่างมาให้แล้วนะ คุ้มค่าแน่นอนกับการลงทุนเพื่อสุขภาพตัวเองนะครับ ใครที่จะสมัครก็เจอกันในกลุ่มเรียนนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ ชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับ ส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับ กดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ